วิธีสุ่มสไน Hyper Book แบบคุ้มที่สุด ผมไปรู้มาแล้วนะครับ
ได้ยิน
คลิปที่แล้วคือ
แล้ว
ไม่ใช่อย่างแรกเราเติมขั้นหนึ่งเพชรก็เราก็จะได้สมุดแล้วนะ นี่คือคุ้มคุ้มอันแรกนะ ผมพูดเลย สองพัน เพชรอะผมได้เลยสไนอะแต่ถ้ามาใช้โทเค็นกลางไม่ได้ก็สวยปะเนี่ยใช้ได้เลยเนาะอ่ะลองซื้อสักกล่องก่อน
ใช่ ผมเห็นพี่สุ่มไปแล้ว
นี่นะ โบไป โบไป
ถ้าคุณดูรับไม่หมดน้ำก็
เมื่อกี้กี่เพชรนะ พันสามป่ะ เราได้ทุนมาเยอะเลยนะเว้ยทำถูกแล้วพี่ทำถูกแล้วพี่ใช้โค้ดเยอะ นี่น้ำดูน้ำดูนะดูนะ
รอ
โอเค
ค้าง
เฮ้ยเฮ้ยอาจจะไม่ต้องเติมโหขาดหนึ่งพันเพชรน้ำอย่ารีบเติมน้ำอย่ารีบเติมนะเฮ้ยพอนะเนี่ยตอนนี้ผมมีหกร้อยเพชรสาม
ได้อยู่พี่ได้อยู่
สองหนึ่งขอร้อยโทเค็นปะดูลั่นอีกห้าสิบชิ้นน่ะเก้าสิบบาทก็ได้น้องน้ำเก้าสิบบาทเอามาผมพูดเลยหมดโคตรน้อยถ้าสุ่มแบบผมอะ
เติมหนึ่งพันเพชรไม่พอ
ขอเก้าสิบพอนะ เฮ้ยน้ำตรงนี้ก็มีว่ะน้ำเฮ้ย
เติมไม
ห้าสิบบาทห้าสิบบาทพอสองร้อยเก้าสิบโทเค็น
ที่รับยังไม่หมดเลย
เฮ้ยจะได้แล้วน้ำอ่ะ
ไฮเปอร์บุก
ดูนะ
เอาไงครับ หมุนฟรีตรงสกาย
อีก
ครับ
สองร้อยห้าสิบเพชรน้ำห้าสิบบาทห้าสิบบาทเดี๋ยวพี่ไปสุ่มในนู้นจะได้ละมันหมุนฟรีตรงสกายวิง
เติมแล้วยังเที่ยว เติมไปสอง
เฮ้ยยังไงก็ไม่พออยู่แล้วโอเคกดซื้อเลยนะกดซื้อเลยเรียบร้อยเรียบร้อยครับ